เรื่องราวของเรื่องที่มันน่ายินดีกันหน่อยดีกว่า
ดีค่ะ
ดีครับ
เด็กไทยเนี่ยบอกเลยนะคุณผู้ชมเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะตอนเด็กๆคุณเคยประกวดอะไรกันไหม
ประกวดเหรอครับผมเคยเนี่ยไปแ
ค่ะ
ค่ะ
ข่งดีดลูกแก้ว <chuckles> ประกวดแข่ง
ต้องแข่งด้วยเหรอ
นี่ผมเซียนมากเลยนะเรื่องของการดีดลูกแก้วเนี่ยนะ
มีแข่งเหรอคะ เหรอ ค่ะ
แข่งกันเองนี่แหละดีดกันจนแก้วเกิ้ลแตกหมดอะ
โอ้เดี๋ยวดีดลูกแก้วไปชนแก้วแตกอันนี้ไม่ถือว่าดี นะคะ
อ๋อเหรอ
อย่าทำลายข้าวของคุณนิวนาวอย่างเงี้ยต้องเคย
ครับ
เออดิฉันก็สายพูดสายรำ
ประกวดแน่เลย
อ๋
อย่างนี้ค่ะเล็กๆน้อยๆ
ค่ะประกวดกันไป
อ
สวยงามกันไปนะคะ
ครับ
เห็นไหมตอนเด็กๆเราก็จะต้องมีเรื่องราวการประกวดการแข่งขันนะเดี๋ยวพาไปดูเด็กๆนะคะเหล่านี้เก่งเหลือเกินนะคะจังหวัดแรกเลยเชียงใหม่ค่ะมีสาวน้อย2คนมีความเป็นเลิศในเรื่องของการแข่งขันหมากรุก
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ฮะ ค่ะ
ครับ
เป็นนักกอล์ฟอาชีพที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้ค่ะ
อืม
นี่น้องคนนี้สาวน้อยคนนี้ชื่อว่าน้องจีนนะคะหรือเด็กหญิงอาฒยา
คนนี้ไง
ฐิติกุลนะคะนักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทยอายุเพียง14 ปี 4 เดือนเท่านั้นเองซึ่งกลายเป็นผู้ชนะการแข่งขันกอล์ฟอาชีพที่อายุน้อยที่สุดในโลกค่ะ
ครับ
หลังคว้าแชมป์ในการแข่งขันกอล์ฟ Lady European Thailand Championship นะคะที่จังหวัดชลบุรีซึ่งรายการนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน Lady European Tour ด้วยนะคะ
นี่ก็คือสู้กับพวกเหล่าบรรดานักกอล์ฟอาชีพที่เขาแข่งขันกันมานานเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ยน้องเขาก็ได้แชมป์มาถือว่าดัง่ไกลไประดับโลก BBC CNN ก็เอาไปตีข่าวนะ
ใช ถูกต้อง รายงานข่าวกันหมดเลยนะคะเด็กไทยเราเก่งมากเลยโดยน้องจีนเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าน้องจีนก็เริ่มเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุ6
ครับ
ขวบและตอน 6 ขวบตอนนั้นคุณชนะทำอะไรนะ
ครับ กินดินกินทรายครับ
ดิฉันก็ว่าอย่างนั้น <laughs> น้องเนี่ยเขามีความสามารถตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากกีฬากอล์ฟที่ทำให้เธอได้ออกกำลังกายแล้วเธอบอกว่ายังช่วยให้เธอได้ฝึกสมาธิอีกด้วย
อา
พร้อมกันนี้เธอก็วางแผนอนาคตตัวเองไว้ด้วยแล้วนะบอกว่าอยากจะเข้าไปเล่นกอล์ฟในรายการใหญ่ๆอย่าง LPGA Tour เพื่อหาประสบการณ์ให้กับตัวเองอีกด้วย
อา ก็เดินตามรอยโปรเมเอริ่ยาจุฑานุกาล
ใช ในอนาคตเราจะได้มีโปรน้องจีนนะ
ครับ
เออ
เออก็ตอนนี้ก็โปรกอล์ฟสาวไทยก็ดังไกลระดับโลกนะครั่บอย่างเช่นโปรเมนี่แหละ
ใช ค่ะ
ได้เป็นมือหนึ่งตอนนี้ก็หล่นลงมาแล้วอยู่มือสองแต่ก็ไม่เป็นไรเชียร์ต่อไป
ค่ะถูกต้องแล้วนะคะเห็นไหมว่าเด็กไทยเราเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราสนใจอะไรตั้งแต่เด็กเนี่ยหมั่นพัฒนาฝึกฝนตัวเองเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
แล้วที่สำคัญนี่นะคะการสนับสนุนของครอบครัวพ่อแม่คนรอบข้างนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ครับ
ค่ะอนาคตระยะสั้นตอนนี้ก็คือเตรียมตัวไปแข่งซีเกมส์ในเดือนหน้านะคะก็เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าพี่ๆก็ทำกันไว้ดีมากค่ะเพราะว่าพี่ๆทำเหรียญทองได้ทุกประเภทแล้วก็ทุกแมตช์ค่ะเราก็ต้องไปป้องกันแชมป์กันอีกค่ะแต่ระยะยาวก็คืออยาก turn pro แล้วก็อยากเข้าไปเล่นใน LPGA ทัวร์ค่ะแล้วก็อยากได้1แชมป์แล้วก็อยากรักษา tour card ของตัวเองได้ทุกปีค่ะ
ตามเชียร์ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าจะไปแข่งซีเกมต่อที่ประเทศมาเลเซี้ยเดี๋ยวใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวจะได้ลุ้น
ค่ะ เย อืม
กันนะครับสำหรับนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมเอาล่ะไปดูเยาวชนคนเก่งกันต่อนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นเด็กหญิงทั้งคู่เลยครับคนแรกก็คือเด็กหญิงสโรชาเชื่อมสกุลอายุ13ปีเรียกสั้นๆก็คือน้องป๊อป
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยก็รับรางวัลชนะเลิศแชมป์ประเทศไทยนะครับในการแข่งขันหมากรุกสากลรุ่นประชาชนประเภทสตรี
โอ
รุก้คาด
เก่งมากเลย
นี่ ประมาณนี้ส่วนอีกคนนะครับก็คือเด็กหญิงอารยาพรหมเมืองอายุ10ปีหรือว่าน้องเอ๋ย
ค่ะ ค่ะ
เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยได้รับรางวัล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3แชมป์ประเทศไทยหมากรุกสากลรุ่นประชาชนประเภทสตรีซึ่งทั้งคู่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะและจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในร่มแห่งเอเชียหรือว่า
ค่ะ
Asian Indoor Games 2017 นะครับที่ประเทศเติร์กเมนิสถานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยคนเก่งชาวไทยของเราด้วยนะครับ
อืม